กลับเข้าสู่รายการเปิดดวง 12 ราศีนะคะสำหรับในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมที่กำลังมองหาเครื่องประดับนะคะนอกจากจะช่วยในเรื่องของการแต่งกายให้มีความสวยงามมากขึ้นแล้ว ยังช่วยในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะสำหรับสร้อยข้อมือท้ายกวนอิม CJB จุดเด่นอยู่ที่ไทเทเนียมค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะจากการทดลองทางการแพทย์ของญี่ปุ่น ระบุแล้วด้วยนะคะว่าประจุไฟฟ้าที่ออกมาจากวัสดุนี้นะคะช่วยเรื่องของการผ่อนคลายกล้ามเนื้อหรือว่าระบบเลือดได้เป็นอย่างดี รวมไปถึงใครมีปัญหาเรื่องของการสวมใส่เครื่องประดับที่ผ่านมาแล้วมีอาการแพ้หรือว่าระคายเคืองนะคะต้องบอกว่าสร้อยข้อมือท้ายกวนอิม CJB ชุดนี้สามารถสวมใส่ได้โดยไม่ระคายเคืองแต่อย่างใดแล้วก็ที่สำคัญนะคะก็มี2ลายด้วยกันคือลายสังฆจายแล้วก็ลายกวนอิมนะคะก็นั่นหมายถึงความโชคดีความสุขสวัสดิ์เนี่ยสวมใส่แล้วก็อาจจะช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างความมั่นใจด้วยและคุณผู้ชมนะคะที่สนใจโทรเข้ามาสั่งซื้อตอนนี้นะคะก็จะได้รับจี้ลายกวนอิมลายสังฆจายนะมูลค่า800 บาทนะทันทีเลยนะแล้วก็ใครที่สนใจรีบโทรเข้ามาสั่งซื้อตอนนี้พิเศษค่ะเพียงแค่9ชุดเท่านั้นราคา999 บาทนะใครสนใจรีบโทรเข้ามาสั่งซื้อกันนะคะที่เบอร์โทรศัพท์ 02 277 9696 ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ 02 277 9696 นั่นเองค่ะส่วนตอนนี้ใครจะส่งข้อมูลเข้ามาทาง SMS นะคะก็ต้องระบุข้อมูลเข้ามาให้ครบ
ครับ
ส่วนใครต้องการตรวจสอบลัคนาราศีบอกด้วยนะคะว่าเกิดช่วงไหนแล้วก็จังหวัดไหนนะคะข้อมูลคุณผู้ชมส่งมามากเท่าไหร่ละเอียดมากเท่าไหร่ก็เป็นประโยชน์มากขึ้นเท่านั้นนะส่งมาที่ 422 1606 นั่นเองนะคะ
จ้ะ
มากันที่ SMS ท่านแรกกันเลยดีกว่า เจ้าของ SMS เกิดวันที่ 24 ตุลาคม 2525 ค่ะ
ครับ
เวลาเกิดนะคะ 17:25 น.วันอาทิตย์ การเงินกับโชคลาภ
ตุลา2525 24 ตุลา25สักครู่นะครับ โอเคฮะปฏิทินตรงกับวันอาทิตย์ถูกต้อง งานเงินและก็โชคลาภ ปีจอนี้อยู่ในช่วงย่าง33งานออกแรงเยอะๆนะครับ ปีนี้ยืนยันว่าสภาพคล่อง รวมถึงภาระหน้าที่การงานหรือแม้กระทั่งธุรกิจที่ทำเนี่ยจะปรับตัวดีขึ้นกับช่วงย่าง32ชัดเจนโดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนพฤษภาไปแล้วแต่ในแง่ของการเสี่ยงโชคนั้นไม่เด่นครับ
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมาคุณอุเทนนะคะเกิดวันที่ 6 ธันวาคม
ครับ
2525 ค่ะเวลาเกิด น่าจะประมาณ 2 ทุ่มนะวันอังคาร
จ้ะ
ขายยำขายลูกชิ้นมีหรือเปล่า
6 ธันวา25เนี่ยปฏิทินตรงกับวันจันทร์นะ และเหมือนกับว่าชื่อที่จะเปลี่ยนเนี่ยก็ตั้งใจจะเปลี่ยนในกรณีที่เป็นคนวันจันทร์เพราะว่าไม่ได้มีสระเลย แต่ระบุข้อมูลมาเป็นคนวันอังคาร ยังไงรบกวนตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะเพราะไม่ตรงกับปฏิทินนะครับ
SMS ต่อมาค่ะ คุณวรรณานะคะ เกิดวันที่ 20 สิงหาคม 2522 ค่ะ เวลาเกิดตี 4ถึงตี 5 ระบุว่าเป็นวันจันทร์
จ้ะ ชัดเจนครับ
จะเปลี่ยนชื่อนะมีชื่อมาให้เลือกถึง2ชื่อด้วยกัน
กรณีนี้ปี 22เนี่ยก็เป็นคนรุ่นใหม่แล้วนะครับเวลาเกิดฟ้ายังไม่สว่างก็ต้องถือว่าคุณวันนาเนี่ยยังเป็นคนวันอาทิตย์อยู่นะจ๊ะ เดี๋ยวลองดูนะว่าชื่อเดิมเป็นยังไงก่อน
ชื่อเดิมคือวรรณา
วันนาใช้นอนเนน ความจริงชื่อเดิมก็ไม่ได้ถึงขนาดเสียหายนะเดี๋ยวลองดูนามสกุลสิริเวช เมื่อรวมกับนามสกุลก็ถือว่าใช้ได้แต่บางครั้งบางทีอาจจะทำอะไร แตกต่างจากชาวบ้านไปบ้าง นะเดี๋ยวลองดูนะครับ แต่ <coughs> อย่างที่เรียนนะคุณเป็นคนวันอาทิตย์นะครับยังไม่ใช่คนวันจันทร์
ชื่อแรกคือทันชนกค่ะ
ธัญชนกสิริเวช ชื่อที่สอง
ชื่อที่สองคือธันวลัย
ธันวลัย โอเคในบรรดา3ชื่อนี้ใช้ธันวลัยดีที่สุดนะเปลี่ยนได้ไม่ว่ากันแต่อย่างที่ผมเรียนนะคุณเป็นคนวันอาทิตย์นะจ้ะ
จ้ะแล้วก็ถามเรื่องของสุขภาพกับการเงินแล้วก็การทำบุญด้วย
ก็ถ้ามีญาติผู้ใหญ่นะครับที่เป็นเบาหวานคุณเองต้องระวังรวมถึงปัญหาในช่องท้องนะพวกทางเดินอาหารซีสต่อมน้ำเหลือง แม้กระทั่งริดสีดวง อีกกลุ่มหนึ่งฮะเน้นในเรื่องของพวกระบบสืบพันธุ์สภาพคล่องปีจรนี้เป็นอย่างไร ดาวการเงินปีนี้บอกอย่างนี้ครับถ้าออกแรงขวนขวายวิ่งเต้นหน่อยจะมีโอกาสได้มาซึ่งทรัพย์นะคือไม่ได้มีลูกฟลุกแหละแต่โดยรวมสภาพคล่องถือว่าใช้ได้
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมานะคะคุณแมวค่ะ 7 มิถุนายน 2514 เวลาเกิด 10:30 น.นะคะวันจันทร์
จ้ะ
อยากเรียนโหราศาสตร์มากแต่ว่าติดขัดแล้วก็เมื่อไหร่ลูกจะดูแลตัวเองได้คะ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามว่าอาชีพที่คิดอยากจะทำเนี่ยดีไหมพฤหัสอยู่เรือนอริมรณะเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของโหราศาสตร์โดยตรงนะ ฉะนั้นถ้าหาโอกาส ที่จะไปศึกษาได้เนี่ย ก็ขอให้ทำแต่ถ้าถามว่าช่วงเวลาไหนตอนนี้44ในส่วนของบุตรเนี่ยนะครับย่าง45หรือ46เนี่ย นะเขาอาจจะพึ่งพาตัวเองได้มากขึ้นมีความเข้มแข็งแข็งแรงมากขึ้นนะไม่เป็นไรฮะรอจังหวะเวลาที่พร้อมตอนนี้หน้าที่สำคัญจะต้องดูแลบุตรบริวารทำไปก่อนนะแต่ยังไงการศึกษาด้วยตัวเองสมมุติถ้าคุณไปเรียนไม่ได้จริงๆเนี่ยซื้อตำรับตำราที่น่าสนใจมาอ่าน ดูครูอาจารย์ที่น่าเชื่อถือ การเรียนด้วยตัวเองก็สามารถที่จะปูพื้นฐานได้ก่อนในระดับหนึ่งครับ
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมานะคะ คุณมยุรีค่ะ 12 กรกฎาคม 2504 เวลาเกิด 10 นาฬิกาตรงนะคะ พุธกลางวัน ถามว่าจะเริ่มค้าขายนะไอศครีมป๊อปคอร์นได้เมื่อไหร่ ตอนนี้ปิดกิจการอยู่ อาชีพถูกโฉลกด้วยค่ะ
จริงๆถ้าไม่ทำในเรื่องของพวกของกินก็ได้นะ ก็ไม่เด่น ในพื้นชะตาอยู่แล้วนะครับเป็นคนวันพุธกลางวันถูกต้อง พุธในดวงสวยกว่า นะครับถึงจะไม่หวือหวานะถ้าเป็นลักษณะพวกอุปกรณ์สื่อสารถ้าเป็นในเรื่องของพวกเครื่องเขียนอุปกรณ์การเรียนตำรับนำราร้านหนังสือสื่อสิ่งพิมพ์ พวกศูนย์ถ่ายเอกสารเข้าเล่มทำรายงานพวกนี้ จะเด่นกว่าในพื้นชะตาจ้ะและปีนี้มันมีเกณฑ์เริ่มสิ่งใหม่ๆด้วยนะครับ
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมาเด็กชายธนงศักดิ์นะคะ เกิดวันที่ 12 มกราคม 2555 เวลาเกิด 11 นาฬิกา 1 นาที วันพฤหัสบดีนะ ถามว่าน้องจะเปลี่ยนชื่อ ดีหรือเปล่า
12 มกรา
2555 วันพฤหัสบดีค่ะ
โอเคเดี๋ยวดูชื่อเดิมก่อนนะครับ
ชื่อเดิมคือธนงศักดิ์
เปลี่ยนดีกว่า
เป็น หัสรินนะคะ
หัสรินใช้สอเสือนะครับ ก็เป็นคนวันพฤหัสเนี่ยก็ยังมีตัวทอทหารอยู่นะ จะติดกาลกินีตัวนอนหนูพวกเนี้ย นะครับหลีกเลี่ยงฟังให้ดีเป็นผู้ชายให้เริ่มต้นด้วยตัวสอเสือสอสลาสอบรสีหอหีบ <coughs> หลอจุลาหอนกคู่ หลีกเลี่ยงดอเด็กต่อเต่าทอถุงทอทหารทอธงแล้วก็นอนหนูนะไปหาชื่อตามร้านหนังสือชั้นนำนะเกี่ยวกับหนังสือตั้งชื่อนะครับ
SMS ต่อมาค่ะ คุณสิริรักษ์นะคะ เกิดวันที่ 6 กรกฎาคม 2549 เวลาเกิด 9:32 น.วันพฤหัสบดี ลัคนาราศีอะไรจังหวัดสงขลาค่ะ
วันพฤหัสบดีถูกต้องนะครับ 9:32
สงขลา
จังหวัดสงขลา ลัคนาสถิตอยู่ในราศีสิงห์นะครับสิงห์ก็อย่างที่เรียนแหละช่วงนี้พระฤหัสก็วินาศลักษณ์อยู่นะครับแล้วก็ราหูสถิตอยู่ในเรือนกระดุมพระราหูค้นทรัพย์ก็มีโอกาสเสียตังค์นะพูดง่ายๆนะ หรือแม้กระทั่งอาจจะทุกข์ร้อน เกี่ยวข้องกับบรรดาญาติพี่น้อง อดทนนิดหนึ่งนะถ้าอยู่ในวัยเรียนก็ต้องบอกว่าในแง่ของการศึกษาช่วงนี้ก็อาจจะติดขัดมีปัญหาแต่ว่าเลยผ่านช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยขยันให้เต็มที่นะครับชีวิตจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี บทบาทสถานะณขณะนี้คือการศึกษาเล่าเรียนฉะนั้นครึ่งปีหลังก็จะมีผลการเรียนที่ปรับตัวดีขึ้นเช่นเดียวกันแต่ถ้าถามว่าอย่างตอนเนี้ย9 ขวบอาจจะยังไม่ชัดก็คงจะไกด์ในเรื่องของ สาขาที่ควรจะเรียนมากกว่านะครับ มีอยู่2กลุ่มนะครับน้องเป็นผู้หญิงนะ ดาวจันทร์สวยนะครับลักษณะพวกงานบริการอย่างพยาบาลนะครับพวกแอร์โฮสเตสนะหรือเป็นลักษณะ reception ถ้าเรียนวิชาชีพเฉพาะทางก็เกี่ยวข้องกับพวกชิปปิ้งนะนำเข้าส่งออก ในเรื่องของประมงหรือแม้กระทั่งเป็นครูอาจารย์ระดับเด็กเล็กนะอนุบาลประถมวัย อีกกลุ่มหนึ่งนะถ้าไหวนะครับแพทย์เภสัชกรการทำงานภาคสถาบันการเงินรวมไปถึงถ้าเรียนนิติศาสตร์ก็เน้นพวกนิติกรผู้พิพากษาครับ
จ้ะเอาละมาในส่วนของสายกันบ้างดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพจน์ไม่ค่ะ
จ้าชื่ออะไรคะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ชื่อสุมิตรา
อืม
สัญญาณไม่ค่อยดีเลยจ้ะเอาใหม่ชื่ออะไรนะคะ
สัญญาณไม่ดีเลยเนาะ
สุมิตรา
สุ
สุมิตา
มิตานะวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดค่ะ
18 เมษายนวันเสาร์ เที่ยง
เดี๋ยวนะ18
เมษา
เมษายนพศค่ะ
24ค่ะ
จ้ะ
2524นะกี่โมงนะคะ
ค่ะ เที่ยงค่ะวัน
เที่ยง
เที่ยงตรงกับวันเสาร์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
จ้ะ ตอนนี้เดือดร้อนเรื่องตังค์บ้างไหมเนี่ย
เรื่องแรกเลยค่ะ
นะ มีเกณฑ์เสียทรัพย์ให้กับบุตรหลานบริวารหรือว่าเป็นหนี้เป็นสินด้วยนะฮะ นะครับแล้วก็ถ้าคิดอยากจะเสี่ยงโชคไม่เอาเลยนะ ไม่เอาเลยนะไม่เอาเลยตอนนี้ทำงานอะไรอยู่จ๊ะ
ไม่มี คือว่ารับ เย็บที่บ้านค่ะรับ
สัญญาณไม่ค่อยดีเลยค่ะเอาใหม่อะไรมาเย็บที่บ้านนะ
ค้าของเก่าอยู่ค่ะกับเย็บรองเท้าอยู่ที่บ้านค่ะรับจ้างเขาค่ะ
เย็บรองเท้า
อ๋อค้าของเก่าด้วย
จ้ะ
ร้านของเราที่ขายของเก่าอยู่ติดถนนใหญ่ไหมหรือว่าอยู่ในตรอกซอกซอย
อยู่ในซอยค่ะมันคือไม่ได้เปิดเป็นร้านคือว่ารับมาแบบว่าไปเขาโทรมาก็ไปเอาอย่างเงี้ยค่ะ
ให้ทำแบบนี้นะจำไว้ไม่ต้องเปิดร้านนะ อาชีพเนี้ยถ้าจะทำให้ทำแบบนี้ค่อยๆค่อยๆเก็บเล็บผสมน้อยไม่ต้องเน้นหน้าร้านยิ่งดีใหญ่หรือถ้าวันหนึ่งจำเป็นจะต้องมีหน้าร้านก็ขอให้อยู่ในตรอกซอกซอยจะดีกว่า
อ๋อ
ส่วนในเรื่องของงานเย็บรองเท้าผมว่า ก็เรื่อยๆเนาะ ไม่
จ้ะ
ถูกไหมไม่ใช่
ไม่ค่อยมีอะแบบนานๆจะมาเงี้ย
คือรายได้หลักจริงๆน่าจะมาจากไอ้ตัวของเก่ามากกว่านะส่วนรองเท้าก็ไม่เป็นไรถ้ามันมีเข้ามาเราก็ทำแต่ผมจะฝากที่เด่นกว่านะ ไว้พิจารณาเกี่ยวข้องกับธุรกิจเรื่องสุขภาพจะดีกว่าเช่น
ค่ะ
ไปเรียนนวดแผนไทยซะ นะครับหรือว่าพวกขายพวกตัวยา วิตามินสมุนไพรพวกนี้อันนี้ดี
ไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่นะ
แม้แต่ส่วนหนึ่งก็ต้องขวนขวายไงก็ หรือแม้กระทั่งโหราศาสตร์ก็ได้แต่ถ้าเกิดไม่สนใจไม่ไหวจริงๆก็ อย่างที่ผมบอกอะหลักๆก็คงจะยึดในเรื่องของพวกค้าของเก่านะครับแล้วก็ถ้าจะ
แล้ว คะแล้วเราแบบว่ารับจ้างแบบซ่อมรองเท้าอย่างเงี้ยค่ะมันจะดีไหมอ่ะ
ก็เมื่อกี้อย่างที่บอกมันไม่ค่อยมีลูกค้าไม่ใช่เหรอใช่ไหม
ใช่จ้ะ
มันไม่เด่นไง มันไม่เด่นไงหลักๆถ้าเทียบกัน2กลุ่มที่ทำเนี่ยก็ค้าของเก่าจะดูมีภาษีมากกว่าเล็กน้อย
เล็กน้อย
<laughs> มองอะไรไว้อย่างนี้แล้วกันฮะ คุณเกิดจังหวัดอะไร
นครสวรรค์จ้ะ
แล้วทุกวันนี้อยู่ไหนคะ
มาทำอยู่ชลบุรีค่ะ
ถ้าคุณทำเกี่ยวข้องกับเรื่องของพวกเครื่องดื่มนะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของพวกเครื่องดื่มน้ำแต่มีการจรมีการเดินทางพวกนี้สมรูปนะ อาจจะเป็น
เครื่องดื่มคือพวกกาแฟอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
อาจจะเป็นรถ ขายน้ำมาพูดง่ายๆขายน้ำขายเครื่องดื่มแต่ต้องมีการจรมีการเดินทางจึงจะสมรูป
อ๋อค่ะคือทำอยู่กับแฟนตอนนี้ก็พากันแย่ๆเหมือนกัน
คือพอดีสิ่งที่คุณทำอย่างที่ผมบอกไม่ค่อยดีไงแต่ว่าไอ้เรื่องเครื่องดื่มเนี่ยถ้าจะทำในช่วงย่าง30เดี๋ยวนะคะตอนนี้34นะ
จ้ะ
ย่าง35ที่กำลังจะมาถึงก็ไม่เอานะ ให้ชะลอไปก่อน ก็คำว่าอาชีพที่ถูกโฉลกเนี่ย ส่วนหนึ่งเราเองก็ต้องขวนขวายนึกออกไหมฮะ
จ้ะ
คือถ้ามันเด่นกับตัวเราเราก็ต้องพยายามที่จะทำไปถึงตรงนั้นให้ได้ก็ฝากไว้เป็นการบ้านแล้วกันนะจะเรียนโหราศาสตร์ไปเรียนนวดนะหรือว่าขายพวกสมุนไพรอาหารเสริมเรื่องยาอะไรพวกนี้อันนี้เด่น
อ๋อ
จ้ะ
อยากทำค่ะแต่ขัดแย้งกับแฟนเหลือเกิน
ก็ ของคุณกับแฟนเนี่ยผมบอกอย่างนี้นะปัตตนิด้วยพื้นชะตาเป็นกาลีฉะนั้นมีระยะห่างให้กันบ้าง คือหมายถึงว่าอาจจะต้องให้อิสระแก่กันและกันพยายามข้องเกี่ยวกันน้อยๆหน่อย
อืม อืม อาจารย์คะคือเดี๋ยวถามกับลูกนิดนึงคือว่าลูกเขาจะเรียนจบไหมอะค่ะ
เกิดวันที่เท่าไหร่ฮะน้อง
19 กุมภาค่ะ44ค่ะ
กี่โมงคะ
บ่าย 3:30ค่ะ
วันจันทร์เนาะ
จ้าวันจันทร์
อืม
ตอนนี้น้องย่าง14เนาะ
ค่ะ
ด้
เขาจะเรียนจบไหมเอ่ย
วยพื้นชะตาเอาตัวรอดได้นะถึงแม้ว่าจะแบบ ไม่ได้แบบเกรดเฉลี่ยดีๆเลยไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าโดยรวมก็พอเอาตัวรอดได้ของน้องเขาถ้าสนใจ
ค่ะ
ถ้าเขามีความสนใจในเรื่องของพวกงานศิลปะอะไรพวกนี้ก็เชียร์นะให้เรียนทางด้านนี้เลยฮะดนตรีศิลปะการแสดง แม้กระทั่งในเรื่องของพวกอาหารการกินก็เด่นในพื้นดวงเขาถ้าชอบตัวเลขก็เชียร์ให้เรียนการเงินครับ
อ๋อค่ะ
นะเข้าตัวรอดได้เข้าตัวรอดได้เข้าตัวรอดได้ฮะไม่ต้องกังวล
แบบว่าเขา นะ ขึ้นได้อยู่ใช่ไหมคะ
ก็แต่พื้นฐานนิสัยเขาบางทีเขาเป็นคนค่อนข้างที่จะทำอะไรตามใจตัวเองพอสมควรนะ แต่ไม่ได้ถึงขนาดดื้อเพียงแต่ว่าอาจจะแบบออกแนวพวกศิลปินหน่อย
อืม
ใช้ได้ฮะไม่มีอะไร จ้ะ
แล้วเขาจะจบอยู่ใช่ไหมคะ
ก็ เอาตัวรอดได้ขวนขวายหน่อย ขวนขวายหน่อยในเรื่องของการเรียน
สนใจหน่อย เขาบอกว่าอยากเรียนช่างเหรอค่ะ
ที่สำคัญ ช่างเหรอเดี๋ยวนะ
จ้ะ
ช่างอะไรถ้าช่างศิลป์ก็โอเค แต่ถ้าเกิดเป็นช่างกลช่างยานยนต์เน้นงานซ่อมก็ได้ครับ
อ๋อจ้ะ
ถ้าเป็นช่างกลช่างยานยนต์เน้นงานซ่อมก็ได้ครับ
เขาอยากเป็นพวกช่างซ่อมช่างกลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็โอเคถ้าเขาจะจบสาย จะเรียนต่อสายอาชีพก็ให้เขาเรียนได้
อืม
นะเพราะว่าแต่ว่าเน้นงานซ่อมน่ะส่วนใหญ่ช่างก็ซ่อมอยู่แล้วล่ะ
ใช่
นะก็โอเค
ลำ จะลำบากมากมายไหมคะ
ไม่หรอกครับถ้าเขาจะเรียนในสิ่งที่มันถูกโฉลกก็ดีไม่ต้องกังวลนะ
อ๋อ
จ้ะ
งั้นขอบคุณมากค่ะดีใจจังเลยที่ได้โทร
จ้าสวัสดี ยินดีครับยินดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาต่อกันที่ SMS นะคะ คุณ วิภาวี 19 สิงหาคม 2542 นะคะ เวลาเกิด 2:30 ฟ้าสว่างวันพฤหัสบดีค่ะ ถามว่าควรที่จะเรียนด้านไหนดี แล้วก็อาชีพที่เหมาะสม
ก็เป็นคนวันพุธกลางคืนนะฮะสาขาวิชาชีพกับอาชีพก็ส่วนใหญ่ก็เป็นแนวทางเดียวกันนะ จันทร์สวยที่สุดฮะศรีราชาโชคด้วยก็จันทร์ก็พวกงานบริการอย่างที่บอกฮะพยาบาลแอร์โฮสเตส reception ทำพวกชิปปิ้งนะฮะนำเข้าส่งออกพยาบาลนะครูอาจารย์เด็กเล็กประถมวัยทหารเรือตำรวจน้ำ อันเนี้ยเด่นที่สุดครับ
SMS ต่อมาค่ะ ทะเบียนรถนะคะ 9594
94 เฉลียวฉลาดมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองฮะ95 ก็มีเอื้ออำนวยในเรื่องของหลักฐานความมั่นคงและก็ความสำเร็จถือว่าดี
เบอร์โทรศัพท์ 25 ค่ะ
จันทร์พฤหัสเป็นดาวคู่ธาตุดินนะฮะก็คือในเรื่องของหลักฐานความมั่นคง
SMS ต่อมาค่ะ เจ้าของ SMS นะคะ เกิดวันที่ 9 มีนาคม 2525 นะคะ เวลาเกิด 3:12 นาทีฟ้าสว่างเป็นวันอังคาร
จ้ะ
การงานบอกว่าจะทำอาหารขาย ได้หรือเปล่า แล้วก็ถามความรักด้วย
ตอนนี้ย่าง33ดวงนี้คุ้นๆเหมือนเคยตอบแล้วแต่ไม่เป็นไรฮะถ้าไม่ใช่อาจจะเป็นอะไรที่มันลีลาใกล้เคียงกัน ของกินดีนะครับแต่สิ่งสำคัญคือต้องพัฒนาฝีไม้ลายมือและอีกประเด็นถ้าจะลงทุนยังไม่ให้ลงในช่วงย่าง33รอให้พ้นต้นมีนาไปก่อน นะรอให้พ้นต้นมีนาไปก่อนค่อยว่ากันนะของกินโอเคส่วนในเรื่องของความรักความรักจะลงตัวอย่างจริงจังในช่วงอายุย่าง34กรณีถ้ายังไม่มีคู่ และคู่จริงๆของคุณนั้นก็ควรจะสูงวัยกว่าคุณพอสมควรนะ 6-7 ปีมีตำหนิมีเชื้อสายต่างประเทศหรือลักษณะการคบหา อยู่กันอย่างมีระยะห่างครับ
SMS ต่อมาค่ะ คุณสิริภาคนะคะ เกิดวันที่ 26 กันยายน 2545 ค่ะ เวลาเกิด 9:15 น.ลัคนาราศีอะไรกรุงเทพ
9:15 น.
ลัคนาตุลนะครับตุลก็ปีนี้พ้นภัยนะ และช่วงนี้ดาวศุกร์พระเคราะห์นะคือพระพฤหัสเนี่ยก็โคจรสถิตอยู่ในเรือนงานด้วยนะครับเดี๋ยวก่อนน้องอายุเท่าไหร่13ก็ปีนี้ในแง่ของผลการเรียนการศึกษาก็จะดีขึ้นสบายใจขึ้นนะเกณฑ์ในการสอบแข่งขันโดยตรง ย่าง แม้แต่เกณฑ์สอบโดยตรงปีนี้ไม่ค่อยเด่นนะเอาอย่างนี้ฮะ แม้แต่ถึงเวลาสุดท้ายเนี่ยก็จะได้ที่เรียนที่ ใช้คำว่าจะได้ที่เรียนที่เราพอใจแต่อาจจะไม่ได้ใน priority ที่1เท่านั้นนะครับ ฝากพาน้องเขาไป ตักบาตรถวายเพลพระนะครับหรือซื้อข้าวสารถุงถวายพร้อมกับสังฆทานก็ได้จ้ะ
SMS ต่อมาค่ะ เจ้าของ SMS เกิดวันที่ 23 ธันวาคมนะคะ 2523 เวลาเกิดบ่ายโมงครึ่ง วันอังคาร ลักษณะเนื้อคู่จะเจอเมื่อไหร่
คู่เป็นเสา นะ ปึ๊บ เหมือนกันกับที่พูดเมื่อสักครู่เนี่ยคู่จริงๆปีนี้ปัตตนิกาลีด้วยนะถึงมีเข้ามาก็ไม่ต้องรีบร้อนนะครับคู่จริงๆก็ต้องแก่กับคุณ6-7 ปีหรือมีตำหนิหรือมีเชื้อสายต่างประเทศและหรือสุดท้ายลักษณะคบหาอยู่กันอย่างมีระยะห่างเช่นทำงานคนละถิ่นฐาน นะไม่ได้เจอกันบ่อยครั้งเดือนหนึ่งอาจจะเจอสัก 4-5 ครั้งพวกนี้สมรูปนะครับ และถามจังหวะเวลารอย่าง36นะ แต่ถ้าปีนี้มีเข้ามาจริงๆ ควรจะเป็นลักษณะของคนที่เขาเพิ่งเลิกลากับคนรักแต่ระวังในเรื่องของพันธะผูกพันด้วยนะครับ
เอาล่ะนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ายังสามารถส่งข้อมูลเข้ามาทาง SMS ให้อาจารย์ตรวจสอบดวงชะตากันได้นะคะที่ 422-1606 ตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
จ้ะ